ทุกคน กับ บ้า สองตัว โอ้ลูกมันตัวนี้เนาะจับเอาก็ได้ทุกคนเลยนะนอนอยู่นี่เลย เลยตัวเยอะโลด
โอ้
โตตัวใหญ่เลย
ได้กระถางตัวใหญ่เลยบัดนี้
ตัวผู้บ่นี่
ตัวผู้นะ
ตัวผู้เนาะ โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวผู้เลยนี่ โอ้ ทักทายสบายดี FC ทุกท่านที่ติดตามและรับชมมื้อนี้เฮาสิได้เดินทางขึ้นป่าแล้วทุกคนเลย มื้อนี้ขึ้นกับพ่อใหญ่ดอนแน่ ขาดประธานกองมื้อนี้นะ พ่อใหญ่ดอนกะ
ผ่านกองเพื่อนผ่านกองไปล่ะ
<laughs> นั่นแหละประธานกองขาดมื้อนี้ มาผมมาแน่แล้วกะพ่อใหญ่ดอน โอนก็ไปโอน ไป แม่แตงโมแน่แตงโมก็ไปมื้อนี้นะ แล้วก็มีในพาน ก๊อกแน่ ในพานเข้มเป็น ในพานน้ำอ้อยหน้า ไป
ก็ได้มันขาด
แต่ผมมาขับรถได้มื้อนี้ได้ ไปเอาไป มื้อนี้ก็ออกจากบ้านก็สายเติมเลยทุกคนเลย11 โมงไปฮอดผู้เพอค้ำมื้อนี้นะ ข้างกันถือว่า เนี่ยคือเก้า ที่เฮามากินไปกินนี่6 คืนทุกคนเลยไปงวดนี้บ่หึงเนาะ ไปกับข้าวแตงโมแน่ข้าวแตงโมจะมาโรงเรียน บอพอติบข้าวเยอะก็แล้วนี่ แต่แล้วนุ่งเสื้อเหลืองคือยังคู่ก็ได้ ไปเดินทางต่อเฮาบัดนี้
น้อยหัว น้อยเมื่อ
มาขับรถเป็นผมมาบัดนี้ผมมาคืนแล้วทุกคนเลยเม่เราบ่สบาย เราก็ได้คืนมาเอาครึ่งทางแล้วนะ พอสิได้ไปนำ6 คน 7 คน จากมูลเข้าป่าคืนแหละ เราก็ได้ไปต่อบัดนี้ ทีมงานกัน ในพานเป็กแน่เมาแล้วบ่ในพานเป็ก
เมาเมื่อตาบ่ขึ้นแล้ว
ไปเราจะได้เดินทางต่อนะทุกคนเลย ตายรถกะเบิ้งนี่พี่เตะนี่ โอ้ทางถึงวันนี้เลยทุกคนเอ้ย กำลังเหนียว ไปเริ่มโม่ไปเริ่มเงานอนอยู่ ฮะ คือขี้ขานนี่โบด
รับล่ะ
โอ้ ไปเรื่อยๆตะพาดเป็ก
ให้เลยบ้านนี้ได้มีย่านบ้านนี้
ฟื้นแล้วป่ะ โอ้ย
ตอนเมื่อกี้นี่จะ
ไปได้ไปต่อวิทย์ขี้ตมทุกคนเลยที่นี่ทุกคน ที่นี่ขี้ตมยากขนาดเลย ข้าจำไม่ใช่นะ
เล็ง เล็งนะครับประกันรถบกค่ารถเลยนะ
เออปุ๊บ เดี๋ยวคือเพื่อนติดเห่า ติดเห่า
เป็นเพื่อนโลกอีลุ่มเสือชีวิตฉัน
เดิน
ก็ทางกับคาเลยทุกคนเลย จมหาไม้เยอะๆจะได้กว่า พวกคือขี้คานกันเนาะ คือแล้วตอดหมาน่ะแตนบ่ ไปได้เลยโอน เออ ทางกันยะทุกคนเลยโอ้
เยอะจะเอาก็ไปฮะ
ซื้อไปแล้วนะ
เอามาทงนึง
เผื่อเอากระไพ่บ่มือแมวนะ
เฮ้ยกินกับไผ่ได้ว่าวเอาขนมไข่เอาไผ่มาเฮ้อโลด
เยอะละ งงว่าอีแม่จะได้ขนมไข่เพื่อนฟัดเยอะจับก็ไฟเยอะเลย ก็ไฟ ก็ไฟเพื่อน
เป็นไงเยอะป้านะ
ไปได้ไปต่อป่ะเนี่ย เป็นให้ตาดอนครับไปเลย ไป ตาดอนครับแห้งได้ คุณน่า
เหี่ยวขึ้นนะนี่
โอ้ยตาดอนครับเก่งเลย
ไปเขาลงน้ำ
ไปชน ไปได้เลยรอดได้ป่ะมานี่ ฮะ ขับรถดีแห้งก็รอ
น้ำพักมือ
ไปแล้วมันนี่มืดผลมาแล้วพูดนะโอ้ ฝนที่ตกห้ำแล้วมันนี่
ลูกก็ได้แต่
โอ้ขุนมาละ น้ำขวดใส่นะ คุณก็ได้
ไปต่อไปนี่ขึ้นหอมกินยะกันเลย ป้า ฮะเฮ้ยพ่อใหญ่ดอนครับบ้านนี้นะ พ่อใหญ่ดอนครับรถวีค่าได้
รถแม่
ไป เดินทางไปต่อถือว่า สงสัยยันคำมืดทุกคนในฮอดคุณนะ ลองเบิ่งทางก็ถือว่าเนี้ยคือเก่า ตัวควันดับควันแดง แต่ยังมีจะไปรถก็ได้
นักในผ่านประซิว
รถมีแห้งนี่รถเจ้านะ
นักในผ่านประซิว
พ่อไปหาอาหารจอมใหม่แล้ว
น้ำ
แล่นลบพิทัศน์เลย
จะน้ำก็น้ำรถ เดี๋ยวเล่า
ที่ความจริงหายอยู่รถนะ
เพิ่มนะ
เจ้าเพิ่งนะเจ้า ปลาตัวเอาน้ำมันบ่
เอามาผมจำมา
โอ้หักเพิ่ง เพื่อนโอน ฮะ ฮะ ห่านแม่เพิ่งจ้องละนี่นะ
โย่
แม่เพิ่งจ้องได้ไร
โย่โย่
เอาเพิ่งโอ้ยเอาให้มันไหลบ่ ไป ไป ไป
คนนี้พวกกับกันบ้า
เออ
นี่หน้าไหม
ข้าไหม ทางกะ
น้อยแล้วแหละ
บาย ข้าบอกขึ้นนี่ ข้าบอก เธอเล็กนึง ไปเดินทางต่อบัดนี้ โอ้ทางสบายลิงเอาลิงเอาเนาะบัดนี้ ทำแล้วตอนนี้กะ สนใจไปฮอดพุ่น5 โมง 6 โมงมื้อนี้
นี่ฮะหลับขับ
ลัดเพอคำ
หูแหละ
เด็กข้าขนาดเลยพูดพูด แก้พุทธไปนำ ไปต่อมาดิ ตะเวนก็คอยค้ำเลยทุกคนเลย4 โมง 4 โมงกว่าเลยตอนนี้ วันนี้ฮอนบอนพักสงสัยสีมือ โอ้หาครับวิทย์หายบางกระต้องทุกคนเอ้ย งบเลยนาย โอ้บ่รอดบาดดิ
โตผมบอลลูกจ้างโคตร
เป็นอะไรอ่อน <laughs> ฝนตกบ่เฮ้ยฝนตกจำคำเนาะ
ยอกลายันกี่ดม
โยมแม่ต้อง
เอ้ยตรง
โอ้ โหชีวิตทุกคนเลย ขี้ตมกำลังเหนียวเลย โอ้ย
มึงส่งขาทันมาพ่อ
ไปต่อมาดิ โอ้รถเจ้าคือแต่งคักแท้
ก็แตก
ไปต่อ ทางเนี้ยแท้ทุกคนเลย พอตก ตกขนาดเลย โอ้มีกบ
มาหนี
รีบไปเถอะผู้ รีบ ไปพระนะ ขายละวินเนาะบ่วันนี้นะ
วิน
กูนะ ข้าติดหน้ามันนี่กูนะ ที่ตมกำลังเหนียวทุกคนเลย วินเฉยๆ เอาไกลๆพูดเลยไปแล้วเลย วินเรียบร้อยมันไปเลย ขึ้นเราซื้อคาดเท่านั้นแหละ ไป ซื้อขาด
นี่นะไป
ซื้อขาดปุ๊บเอาเส้นชนทางนี้มันยังเยอะแน่
เออมันพูดนะทางคนนั้นนะ
บ่ไรละ
ซื้อขาดเลย
ขาดอยู่เป้าบัดนี้หึ้นบัดนี้
ยังไม่โอ้ยังไม่
มาเด้อ
น้ำไม่อ้อน
มันขาดมันเกลียวคอเราได้ปริใด เฮ้ยใครระบอยไปถือคนกี่นี่
ก่อนนี่
เฮาสิชุกน้ำบัดนี้ ชุกทางหลังพี่ทุกคนเลย ก็มันข้าไม้นี่แน่ เฮาสิชุกซอยมันบัดนี้ ไป วิท
เพราะมันที่ข้ามไม้ออกนะ
บ้านะ
อันนี้คุดกวนลงเลยแล้วก็ทับขึ้นเลยมันบ่ได้ค่าแถวนี้นะ
ปาวิน จนขึ้นได้ทุกคนเลยซื้อคาดเท่านึง ไปจะได้ไปต่อไปดิ
ไปแล้วโอ้ยครับ
ไป ย่างไหน <laughs> น้องตู้กับบริยะปันไดทุกคนเลยลิเอาเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ทางมันจะแน่นแน่เลยเฮาลิกะ น้ำก็ยังลายอยู่นองกะบ่ก้าวลดลง อย่ามันนอก ไปเลยบาดนี้ ทำแล้ว5 โมงใกล้จะ6 โมงแล้วได้ มาหอดบนผักบนเสาบาดนี้ นี่แหละโอน คกบ่อยแล้วนะ
จักเขา
ฮะ
พกลุงจ่าแหละ
โอ้คกพวันดองลืมถือมือพวันดองเนอะ
เขาก็จำให้ดิ
ฮะมาฮอตบอลไปที่เรียบร้อยบัดนี้ กลางหมดพยางครับพี่กลางพ้นพี่โต๊ะแล้วเนาะ
เที่ยงนี่นะเที่ยงพอรถแหละ
ฮะ
กลางมันต้องได้กลางอยู่แล้วล่ะ
พ้นพี่โต๊ะได้
เก่งที่สวนที่มันจะต้น
คุณโตกตาหมอก
<laughs> ฮะกลางมาฮอตแล้วกลางพายุพยางทุกคนเลยดังพื้นดังไพ่ไว้
ลุง
นี่ กลางพายุพยางแล้วทุกคนเลย
เอาแบบน้ำน้อง
เอาตรงน้ำก็มานะกว่าลุง
แต่ว่าไฟฟ้าพินจะไปน้ำแล้วก็มันนี่แม่เว้ยในพอรถจาก
พี่เลอโอนนี่นะเฮ็ดพอดี
รถที่ลำโพง
ฮะ ตามขบเบอร์ใช้จะนั่งละ
กินแล้วเนาะล่ะหิวข้าวล่ะ
หาดังพื้นดังไพ่วันนี้ทุกคนเลย ขำแล้วมาฮอดกะโอ้เข่งเพื่อนี่ตัวนี้พัด โอ้มีคาเดียวตัวนี้ โอ้พอดีขำ6 โมงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ ได้บ่6 โมงบ่ ฮอดแล้ว
หกกระแป๊ก
ส่วนหนึ่งปลูกส่วนหนึ่งไว้ก่อน
มาละหาบนนอนแล้วได้
ปลูกส่วนหนึ่งไว้ก่อนไม้ไว้เด้ คันซะบ่ทันในพัดไปซะอยู่
<laughs> โอ้ยมัดแล้วค่อยนอนก้อนแล้วแรง
ตัดเจออูเลย
ส่งเปียกแล้วจังหน่อยก็ไปหาตายได้นะ
มืออื่นแต่เฮ้ยได้ยิงเขากดแล้วมืออื่น
ดังไพ่ว่าดิ
ทางไฟพี่น้องเอ้ยเลิกแล้วมาหาหดคำละ
ครับแล้วบ่นี่นะ
คำได้ อยู่ป้านะคะตกไฟตะเวนตกดินละคำรถ อยู่บ้านผลโบแล้วมีไฟฟ้าใช้
อยู่บ้านผัดตะเวนตกดินกะแห้งหุง
แห้งหุงสลานรถบ่นะ นี่เลยโหยไก่หน้าปลาไก่น้ำนะเพิ่นว่าตกไปไก่หน้านักบ่หน้าอ้าหมูปลายละ
ก็คือผู้เฒ่าก็เป็นเนาะ
อ้าวเอ็กเว้าไปเลยซ้ำมันคือ
เป็นอะไรนี่เรียบร้อยป่ะ
บ้า เรียบร้อย ชื่อว่าเรียบร้อยไม่เรียบร้อยโธ่พ่อจี้แล้วได้เรียบร้อย
อย่ามาเรียบร้อยแล้วนะ ฮะมื้อนี้กี่คะมาฮอดแล้วกะไปกินข้าวทุกคนเลยไปหาการกันป่าเอานอนแคมห้อยโดนนี่นะอยู่นี่ห้อยโดน
การปู
เพื่อนมะนาวก็ฮ้องปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ได้
นกโคกให้จะลอยจะลาอยู่เดี๋ยวนี้
นกคอก็ฮ้องอยู่แต่มันอยู่ดงพุ่นละนกคอจะน้อยหาประการทุกคนเลยการป่าดอกมันนี่นะกินแรง หาพักผ่อนก็จะน้อยไป
พักผ่อนไม่ได้ไปแล้วนะ
เป็นแล้วโอนหิวข้าวบ่
เสียงดังฮูดฮูดฮูดเลย
โม่กินนึกซ้ำเสียงหมูกินโลด
อือหือ พูด
เสียงเพื่อกินจะหมูนี่
โยน
มากหิวข้าวซอยน้องนี่
ข้าจะติดนี่
เอาไปจะน้อยประการทุกคนเลย การปลาแถวนี้แหละห้วยโดนนี่ ฮะ หลังจากพักผ่อนแล้วก็ไปหาการป่าทุกคนเลยมากินแรงมาเมื่อนี้ก็ยังมีท่านไปหากินเพื่อนะ มาแล้วก็มืดแล้วก็ดังพื้นดังไผ่กลางพยกพยางไว้เราก็ได้ไปหาการป่าก่อน การแถวห้วยโดนนี่แหละเฮานอนแค่ห้วยโดน ดอนนี้นี่ตะพานสมุนไพรเรามักบานอนหรือละพานบ้านนา ไปแล้วนี่ คือข้าวแตงโม แม้แตงโมนึ่งข้าวทา เราก็ได้เลาะไปหาการป่าเลย การป่าการปลูกค่ายนำทุกคนเลย เอาผาพันเอา ก็น้ำก็ยังไหลแห้งอยู่ ทอกกระถางมีวะ ไปเฉลยผาเห็นหรือเปล่า โอ้หน้ากระถางเลยตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เนาะ ดีแหละก่อน
เออ
มาหายิงบ่ตัวนี้
เอา
นอนแคมน้ำมากระถาง ทางการปลาเลาะมาแล้วก็ขอ
ตัวใหญ่เท่าไร
มีหัวมันเด้อ
ผู้ในจะโหนผู้ ตัวเยอะโลด
โอ
ว้าว
้
โตตัวใหญ่เลย
ได้กระถางตัวใหญ่เลยบัดนี้
โอ้หางผู้
ตัวผู้บ่นี่
ตัวผู้นะ
ตัวผู้เนาะ โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวผู้เลยนี่
เรื่องมันความเดินนี่เรา
โอ้ ได้กระถางตัวหนึ่งทุกคนเลยตัวใหญ่เลย เราก็ได้ไปการต่อมานี่ การป่าต่ออ่ะถือตัวนี้มานี่
เสือเป่าพะเนาะ
ไป
เสือมันเลย
เสื้อเป่าผู้เป่าปลาก็ไว้ผู้
เสือ
ตัวนี้นะทุกคน กับ ปลา
สองตัวสองตัวแล้ว
สองตัว โอ้ลูกมันตัวนี้เนาะจับเอาก็ได้ทุกคนเลยนะนอนอยู่นี่เลย เอา โอ้ มันนอนคือเดียวเนาะ นี่นะ เอา
สอง
หักแข็งมันบ่ไอ้ตัวนี้ โอ้เยอะตัวได้ตัวนี้ได้
หักแม่ไหม
เอาหักแข็งมัน ได้กระถางสองตัวทุกคนเลย ตัวหนึ่งตัวใหญ่หนึ่งตัวหนึ่งตัวกับบีใหญ่ไปเลยจับเอา ต่ำๆนึงมันนอนนะ โอ้ในการหลอกไปเลย การป่าการต่ำโหยนะทุกคนเลย โหยโดดนี่กระถางลายแต่ก่อนนะ ไปเลาะการป่าไปเลยไปดิ เนี่ยป่าเขาได้ลายใช่ไหมเลย มือได้ปะเนี่ย โอ้ปรากฏ กระปูค่ายได้อีกตัวตัวเดียว
สอง
สองตัว
การได้ลายเติมนะกระถางได้ซองโตบ่
ก็ไปแล้วกับผู้ชายนะไปแล้วนะ
เอาแม่เอาแม่
ไปแล้วนะ
มันว่าถ่วงซื่อๆ
ลุกมาอยู่มา
โก
กระถางได้ซอง
ทางได้สอง
กระปูได้ซองปลาพอได้กินอยู่
ปลา
ไปเลาะเบอร์มาดิ
มา เลาะเมื่อมันนี่ลัดเมื่อทางดงได้
อาการทั้งมือ
เพื่อพ่อนกพ่อนอนแทน
โอ้ถือว่ามานอยู่ปะนี่ ได้เลาะมือปะดิ
ได้สองตัว
ทีมงานเฮามาฮอดกระปูค่ายก็ได้ชอกโต
สองตัวนะจ๊ะ มาพร้อมกับความหนาว
นอนแล้วบ่โอน
นอนหากระตื่น
โอ้ไปเลยโหยุ่งอยู่ไปเลยนี่
นายบนแน่ประการนะ
ลุกมาเฮ็ดอยู่ให้กิน ปลากระทะนี่เอามาปิ้งปลานี่ทุกคนเลยกระถางไว้กินมื้อเช้ากระถางนะ ปลานี่ก็เขาก็ได้หลายเติมนี่
อีกน้อยต้มป่นกับหน่อไม้ต้มนี่นอกประคอเท่านี่
ก็เลือกไว้ค้างไว้
มีตายแล้ววะนี่นะ
ปลาดุกก็มีปลาเย็น
ไม่ต้มป่น
ไว้ตำปนมืออื่นน้ำก็ได้
ตรงนี้รถ
เพื่อเรากินนะ
ทางนอนด่านพระจันทร์ปั๊บรถเนาะ
ปิ้ง
ปูคายก็ได้สองตัว
ปิ้งไปดูพอดี
หอยเลอนำนี่ เอาไหมหอยเลอชุกก็ได้ดิ
ปิ้งจำแจวพอกินนอนรับนี่
นี่ปิ้งอะไรนี่ก็พอแล้วหมด
ปีจำแจวนะ
นี่ ไว้ป่น
ปีปลาเนี่ยขี้กระปูได้
รับแล้วพอดี
ข้าวได้กับปูได้ค่ะตัวนึงได้
เราข่าวได้น้อง
เราข่าวก็มีป่ะ
โบ นี่อะไรโอ้
โอ้ในผ่านเป็กมานำ
ก็สิขาดบ่
กันไม่ได้
ขาดใดบ่เนาะ
กันไม่ได้เล่าข่าวนี่ก็ดู
<laughs>
มีมา
มีแห้งมันปั๊มรถกูเลยมัน
เอ้หนูวายไปคือบายนี่นี่จะได้เลยตุงใหญ่หนึ่ง
โอ้หนูไหวโอ้แน่ก็ได้
ได้ละปีงแกม
ติบมันก็แล้วแหละ แม่จะเบิ่งเอาปลาเค็มก็คัก
ฮะจะได้ปีงปลาทุกคนเลยปีงปลากินก้อนนอนมาเลย กินนอน กินยาแล้วก็นอน ไปบ่การ
มันไปหาการบ่
ไปบ่การนะ ฮะ
ไป
หมูดุดแตะอยู่เดี๋ยวนี้เนาะไปรัดเบิกหมูนี่ นะกินข้าวยาก่อนทุกคนเลยอันนี้บ่ปิ้งนะ
ตัวอยู่ด้วยกัน
ปิ้งกินแรงนี่เนาะ
ปลาดุกเป็ดโตเนี่ย
แปะโตปลาดุกนะ
ทางมันสองโต
โอ้เซอร์เบตแต่ละหมูเนาะ
หมดเลย
เชอร์เบตเซอร์มองโอ้พอดีทื่อได้จำนี้ได้
เซเวสจำนี้นะปลาดุกโอ้ยขนาดตาย
ไม่ได้หางเองไม่ได้ ตัวนี้มาปีงกินแรงนี่ทุกคนเลย ชนกระถางนะมื้อเช้าจะกิน ปลาดุกกระปีงมาเลยทุกคนเลย
ที่มาคิดก็
ตำแจ่วเสื้อมะนาวปิ้งปลาดุกโก้ยถือว่าสุดยอดเลยแหละนี่
จิ้มพริกดิบ
ทีมคือดิบอี สาวมุกเพิ่งก็นอนรับแล้ววันนี้นะ ก็ ได้กินปีนปลาดุกเนาะวันนี้รับแล้วโอน ฮะ รับเลยนะ ไปกินบ่ปิ้งปลาดุกนะ ก็อีโมก็รับล่ะทำสิกินวันนี้
มีผู้หญิงเนาะ
แม่ตะโมจีมะขวิดตำแจ่วมะขวิดดิบ เสือมะนาวก็คักบัดนี้
นี่หาข้างนอกก่อน
คอยกินปลาดุกเด้อคอยเด้อ
เจ้าน่ะจำแจวหัน
มา คอยแหงเยอะปลาดุก
คืนเราไปยืน
ขึ้น มันตายได้ไปเย็นนะดิ
โอ้
โมโยนไปกินบ่
มุกไปรับแล้ว
รับมันแล้วบ่
รับแล้ว
ยังจังโมง
รับมื้อเช้ายังกิน แตงโมก็อิ่มเลยเลยว่า
โมกคนนั้น เฮาอยากกินปิ้งปลาดุกรับล่ะ
กินต้มมีอิ่มแล้วไอ้โมนะ
จะมีจองหม้อจองไอ้น้องเขาขึ้นน้อยค่ะ
เป็ดมันกินเป็ด
กินมากิน
นะ
แกงเป็ดแต่เขากิน
มาทุกคนกินข้าวแรกเดียวมานี่นี่ ปลาตัวมาแล้วก็ไปการ ปลา มากินแรกมานี่นะ
อ่ะโกย
ถือว่ามาเติบได้แต่กระถางแน่กระถางมื้อเช้ายังกินมื้อกระถางนะ
มันเอาครึ่งเป้าแต่เป่ามาขายปี
มุกนอนรับล่ะ
เดี๋ยวได้25,000นี้ผู้ชื่อโอ้โห
มีกินบ่ไหม
กินนั่นแหละ
ลงมาได้หมดได้
บริษัท
ลุงกินไหวอะไรลุงอะ
น้ำผาเลย
นอนนี่เขาจะฟังนอนเอาให้ฟังไปนั่งไพ่หม้อเนี่ย
เราต้องมีแม่แน่
นะ
ฟังเนี่ย
ว่ารับแล้วไอ้โมพอตื่นละ ปิ้งปลาดุกกูจักไอ้โมได้
ฟังให้ตังค์พระนั้นก็จะ
นี่ป่าง่ายมันไม่ไปฮะ
มันตัง
ขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคนเลย บินหุงไปเลย กลางค่ำกลางคืน
มันพาไปง่ายอยู่เดือนหนึ่งพุ่นป่า
เป็นประตู
โอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะวันนี้นี่ถือว่าม่ามทางกับขี้ตมกับป้าตัว ถือว่าหยะชุมโคนอยู่ทุกคนเลยกำลังเหนียว
โอ้มันทักตีนซีมันเป็น
มาแล้วก็ไปหาการป่า
เป็ด
ก็ได้พอได้กินแรงแล้วก็ได้กระถางแน่กระถางมื้ออื่นเช้ายังกิน ตอนนี้เราก็ได้ปิ้งปลากินกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็คลิปเราก็จบลงเพลงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม มื้อเช้าไปลุ้นกันใหม่ทุกคนเลย นอนก่อนขอพัก